แม่
นี่บอก
พ่อแอบคุยกับใครก็ไม่รู้
เอาอีกแล้วนะ
พูดอะไรวะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรนะ
พาไปซักไง
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่ซักเอง ไปไปอาบน้ำเลยหนูไปอาบน้ำเลย
เหรอ
เออไปเลยโอ้ยเกือบไปแล้วนี่เกือบแล้วไม่ละเรา เกือบไปแล้ว
พี่เมื่อไหรจะคืนเงินหนูอะที่ยืมไปห้าสิบบาท
เอาเอาเอาเฮ้ยลืมลืม เอามีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย
มีเงินทอน เอา
เอาเอาเอาไป
เออ
เอามีห้าสิบแล้ว เอาเอาเอามา เอามา แบงค์ร้อย เออ เอามา หายกันนะ
โอเค
จบกันนะ เออ
โอเค
โอเค
พี่ทำอะไร
กินขนมปังกับนมไง
อ้าวไหนละนมข้นไม่เห็นเห็นเลย
นี่อะ
เอาแล้วมันไม่ใช่นม นั่นมันครีมอาบน้ำ
อะไรอ่ะ อ้าวว่าแล้วทำไมมันหอมนุ่มแล้วชิบหายแล้วกินไปด้วยเนี่ย
ไปโรงพยาบาลเลย
อืมไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรนะทำอะไร
กินมาม่าไง
โอ้ไหนไหนกินหน่อยคำหนึ่ง
เดี๋ยว ไม่
พูดได้ไหม พูดได้ค่ะ ไม่ได้เป็นใบ้คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
หนู ติดเงินพี่ไว้ห้าสิบบาทเมื่อไหร่จะคืน
เออ หนูลืมอ่ะ
เอามาเอามา
มีแบงค์ร้อยอ่ะ ได้ไหม
เอาแลกแลกได้แลกได้
อ๋อ นี่ทอนใช่ป่ะ
เออ
เอานี่ไงแบงค์ห้าสิบ เอานี่ไงห้าสิบบาท เอาไป
เอา
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวหนูติดเงินพี่ห้าสิบ เออ
ก็ใช่ไง ก็หนูก็ให้พี่ยังไงห้าสิบ หายกันแล้ว
เออ ใช่ใช่ไหม
อ่า ถูกแล้ว
ยังไงวะ โอ้ ร้านนี้ล้างรถสวยเว้ยเฮ้ย พี่เท่าไหร่พี่
ปกติล้างมาเท่าไหร่ครับ
ล้างฟรีครับ
วันตีนผมว่าพี่
โอ้ยผมไม่
พี่พี่
ว่า
น้องผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาชอบพี่อ่ะ ไปขอเบอร์เขาดิ
จริง จริงเหรอ
เออ
อืมไป จริงจริงไม่ได้พูดอู้เอ็งไม่ได้ไปพูดอะไรของเขาเลยอู้นี่นี่นี่
พี่
ฮะ
มา
เอาเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยว
เอาปิดม่านด้วยเหรอ
ปิดดีปิดไฟด้วย
เอาปิดทำไมแล้วมันจะไม่เลือดเหรอ
ไม่เลือดชำนาญ
เอาแล้วมันจะเห็นเหรอแบบเนี้ย
โอ้ยหลับตาแทงยังเข้าเลย
แทงอะไรจะให้ตัดเล็บให้ตัดเล็บเนี่ย เพ่เพ่
โอ้โอเค
เอาปิดประตูด้วยเหรอ
ปิดสีปิดไฟด้วย
ปิดไฟด้วย
ใช่
เอาแล้วมันจะไม่แสบเหรอ
ไม่ไม่ชำนาญแล้ว
เดี๋ยวมันก็เลือดหรอก
ไม่ไม่ไม่
คิดอะไรเนี่ย มาล้างแผล มาล้างแผลแล้วขบเนี่ยเร็ว พี่ทำอะไร
จริง ๆ แล้วผมไม่ใช่ผัวคุณ ผมคือประธานที่ปลอมตัวมาตัวมา
พูดมากอะไรไปล้างจานนุ่น ประธานบริษัทอะไร ค่าก๋วยเตี๋ยวยังให้กูออกอยู่เลย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจอดนี่มีบัตรไหมครับ
บัตรบัตร ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีเสียร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งอ่า มีแต่แบงค์พันได้ไหมคะ
อ่าแลกได้ครับแลก
เอ้า นี่ไงแบงค์ร้อย
หนึ่งร้อย
ค่ะ
อ้าว
โอเค ค่าบัตรนะ เอ้า นี่ไงบัตรหนูจ่ายไปแล้วอ่ะพี่ ขอร้อยหนึ่งคืนนะคะ
สรุปยังไงวะ
พี่ขนมปังนี่มันไม่มีนมเหรอ
อืม
ใส่นมให้หน่อย
โอเค อยากกินแต่ไม่มีนม อ่ะ เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
อืม อร่อยอ่ะ พี่ใส่นมอะไรอ่ะ ที่หนูซื้อมาปะเนี่ย
ไม่ใช่ นมนั้นหมดแล้ว
อ้าวแล้วพี่ใส่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ย หนีบก็เจ็บเนาะถ้ากูไปหนีบที่ร้านนี่ นมใหญ่ๆ โตๆสวยๆนี่ มันเยอะแยะ
มึงก็ไปหนีบะไปเลย
เอาแม่ แม่ฉีดวัคซีนแล้วบอก
ซิดแล้วซิดแดนเซอร์ซิดแดนเซอร์
เอาเดนเซอร์มันไม่มี มีแต่ไฟเซอร์
โอ้ใครจะรู้เนาะแดนเซอร์แดนเซอร์
พี่หนูให้อาหารวัวแล้วนะ
ว่า เอาอะไรให้มันอ่ะ
ก็นี่ไง
โอ้ มันปุ๋ยนี่โอ้
อ้าว
วัวตายแล้วบ้างนี่
อ้าวพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
พาแม่ดูบอลไง เห็นเขาเชียร์กันอย่างมันเลย ดูตั้งนานสองชั่วโมงแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนั่งดูบอลใช่ไหมแม่
เออดูบอลแหละ
เอาพี่ไปเลือกตังค์หรือยัง
ยังเลย แต่บอกไว้เลยนะ คนที่แบบซื้อสิทธิ์ขายเสียงอ่ะ ผมจะไม่กล้าให้เลยนะ ใช่ไหมแม่
ก็เองไปกาตรงไม่มีเข็ด
อ๋อกาตรงที่ไม่ใช้สิทธิ์ใช่ไหมแม่
อืม
คลิปนี้ก็อยากจะฝากบอกถึงพวกที่ชอบมาขโมยเวลาคนเขาตากข้าวนะ อย่าให้เห็นนะ เดี๋ยวเมี่ยนถึงบ้าน
ไม่มีใครขโมยเออ มีแต่เองขโมยไปซื้อเหล้ากิน
พี่ เอาเอาเงินให้แม่ยังสามพันอ่ะ
เอ้ย
ที่หนูเอาให้อ่ะ
ไหนไม่เห็นมันเอาให้
เอา เอานี่เอาไปแล้ว
อ้าว
หนู พี่จะสั่งข้าวเอาอะไรไหม
มีอะไรบ้างล่ะ
ก็มีกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเหี้ยกะเพราเครื่องในอ่ะ
เอากะเพราผัวทีหนึ่ง
เอ้ากะเพราผัวคืออะไร
ก็ ก็กะเพราเฮียไง อะไรวะ อะไรพี่
เช็ดกระจกไหมครับ
ค่ะ เอาเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทครับ
โอ้หากินง่ายนะโน่